Pasathai Chaihaikoom ชวนคนไทยฉุกคิดกับการใช้ภาษาถ้อยคำสำนวนไทย เพื่อให้เราได้ใช้ภาษาไทยให้คุ้ม คือคุ้มค่า เพราะคนไทยมีภาษาไทยเป็นมรดก เป็นวัฒนธรรม เป็นเอกลักษณ์ของชาติ จึงควรใช้ด้วยความเข้าใจ รอบคอบ ระมัดระวัง และเมื่อนั้นภาษาไทยก็จะคุ้มภัยคนไทยจากความไม่รู้ ความเข้าใจผิด ภัยจากการถูกชี้นำสร้างความแตกแยก เกิดเป็นคนไทยควรใช้ภาษาไทยให้คุ้ม
สวัสดีครับคุณผู้ชม สำนวนว่าปากกับใจตรงกัน สำนวนนี้เราใช้คุ้มกันหรือยังครับ เริ่มที่ความหมายก่อนนะครับ ปากในที่นี้หมายถึงวาจาคำพูดกระทั่งคำเขียนที่เราเขียนลงมาเพื่อจะสื่อสาร ใจก็หมายถึงสิ่งที่เราคิดอยู่ในใจ สิ่งที่เราทราบอยู่ในใจ ในขณะที่เราเขียนหรือเอ่ยปากออกไป การพูดอะไรออกไปอย่างตรงไปตรงมาก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นสิ่งที่ดีน่าสรรเสริญตลอดไปนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าความจริงนั้น ความรู้สึกความเห็นนั้น เราเอ่ยออกไปด้วยเจตนาทิ่มแทง เป็นเจตนาที่จะทำร้ายด้วยวาจา กลายเป็นว่าหนทางระหว่างความคิดของเราในใจ ไปสู่การเอ่ยคำออกมานั้นรวดเร็ว ไม่ได้ให้เวลาไม่ได้มีเวลาพอที่จะใช้วิจารณญาณว่าเราควรจะพูดหรือไม่ ยกตัวอย่างนะครับ มีเพื่อนเดินมา เราก็ทักออกไปเลยว่า นี่เธอไปทำอะไรมาสิวเต็มหน้าเลย อาจจะเป็นความจริง แต่ผมว่าไม่เป็นประโยชน์แน่ เพราะในกรณีนี้สิวขึ้นที่หน้าครับ ถ้าเราเห็นได้เขามองกระจกเขาก็เห็นเองได้เหมือนกัน ไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรที่จะไปบอกเขา ไม่ใช่ว่าเขาไม่ทราบ ถอยมาถึงบริบทที่กว้างในเรื่องของการใช้ชีวิตร่วมกันในสังคมนะครับ บางครั้งเราก็เห็นว่ามีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าเยาวชนเราเนี่ยก็จะเห็นแต่ละครน้ำเน่า ซึ่งใช้วาจาหักหน้าทิ่มแทงประหัตประหารกัน แต่เราทุกคนก็สามารถที่จะเลือกเขียนบทให้เราเองใช่ไหมครับ เขียนบทคำพูดของเราให้ไพเราะ งดงาม เป็นมิตร ที่สำคัญเป็นความจริง มีประโยชน์ถูกกาลเทศะ อย่างนี้สิครับ ถึงจะเรียกว่าใช้ปากกับใจให้ตรงกันอย่างสร้างสรรค์ที่สุด คุณผู้ชมครับ ภาษาไทยของเรานั้นงดงามนะครับ ละเอียดอ่อน ลึกซึ้ง รุ่มรวย ภาษาไทยใช้คุ้ม เรามาช่วยกันครับ สำนวนว่าปากกับใจตรงกันใช้ให้คุ้ม สวัสดีครับ